ครับ สวัสดีพี่น้องครับ ทั่วโลก มื้อนี้พ่อใหญ่ซีมีเมนูต้มแซ่บครับ กระดูกเนี่ยติดมันครับนี่ มีไส้ตัน ตับ ต้มแซ่บพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ห่อเนี่ยจักหน่อยก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ หลังจากเราหั่นได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หม้อก็ฮ้อนแล้ว จะไปใส่หม้อต้มแซ่บๆ นี่ครับ หม้อเขาก็เดือดแล้วพี่น้องเนาะ นี่ ใส่เลย นี่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ไส้ตันกับตับ เมนูมื้อนี้ต้มแซ่บครับ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อครับเด้อ ปิดไว้ประมาณ 30 นาทีครับ ตุนไว้ ครับ หลังจากเราปรุงมา ตุนมาแล้วสักพักแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้มาปรุงรสเลย แป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย ซุปคนอผงไก่พี่น้อง ใส่ลงไปเลย น้ำปลาพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปเลย โอ้ เป็นตาแซ่บจังพี่น้องเอ้ย ตัวตัวเลย ตุนเครื่องใน ชิมมือนะพี่น้องเนาะ ได้แล้วครับ ดูพี่น้อง นี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ ต้มแซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินกับพ่อใหญ่ซีเด้อ นี่ ปลาทิโถ ครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง หลังจากเราต้มสักพักหนึ่งพี่น้อง แซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้อง บ่รู้ต้มแซ่บไหม นี่แจ่วขมๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ครับ ไปกินกับพ่อใหญ่ซีเด้อพี่น้องเด้อ เมนูต้ม ครับ สวัสดีพี่น้องเป็นทางการ มื้อนี้ เมนู เห็นบ่พี่น้อง ต้มแซ่บ แจ่วขมๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ มาพี่น้องมา กินข้าวซ้อมกันครับ นี่ อุ้ย แจ่วขมอีหลีพี่น้อง ข้าวเช้าครับพี่น้อง 10 โมงปลายๆ มาแล้วพี่น้องเด้อ ต้มแซ่บนะพี่น้อง แจ่วขม ใส่กัน เมื่อวานบ่ได้กินข้าวพี่น้อง กินข้าวสองมื้อ พวกลูกหลานเขาเจ้ามาเฮ็ดวันเกิดให้ย้อนหลังเมื่อวาน <laughs> บ่มีเวลากินข้าว แซ่บพี่น้องเอ้ย ต้มแซ่บกับแจ่วขมนะครับ มื้อนี้พี่ซีกินง่ายๆ ต้มแซ่บถ้วยเดียว น้ำจิ้มพอแล้วครับมื้อนี้ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ พี่น้องครับ พ่อใหญ่ซีข้องใจ เป็นหยัง กดให้กันแล้วคือลักหนีซั่นเด้ บ่เข้าใจ ต่างคนต่างแลกซับกันแล้ว พี่น้องกดหนีไปเฮ็ดหยัง ต่างคนต่างไปเยี่ยมบ้านกันแล้วพี่น้อง ดีบ่ดีเขาก็ซ่อมแซมใส่กันจั่งซี้นะครับ แซ่บเลยพี่น้องวะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะ ถืกกันเนี่ยปานหยัง สดฮ้อน อยู่นำกันไปโดนๆ พี่น้อง จะเฝ้าลักหนีกันมันบ่ดี บ่แม่นผีหลอก เบิดเท่านั้นพี่น้องวะ ครับ คลิปกินต้มแซ่บ พ่อใหญ่สี่จบไปเท่านี้นะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องที่กดติดตามมาแล้วก็อยู่นำกันไปโดนๆ พี่น้องเอ้ย ใช้เวลาหน่อยหนึ่ง จะลักหนีกันบ่ดีครับ เป็นที่บ่ดี พ่อใหญ่สี่ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย